เตรียมนะ เข้าที่ ไปได้ เร็ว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  โอ้โห โห สุดยอดนี่มันนักวิ่งแข่งจักรยาน หายใจลึกๆ หายใจเข้าลึกๆ โอ้ยสุดยอดแล้ววิ่งแข่งจักรยานได้ขนาดเนี้ยอย่าพึ่งดิรอก่อน หายใจเข้าลึกๆก่อน อย่างที่สอนน่ะสูดหายใจลึกๆก่อน สูดหายใจลึก สูดหายใจลึก เดี๋ยวสิ ไปได้ ได้ยังได้ยังได้พลังยัง หายใจลึก
ต้องดูเยอะๆได้ยิงเยอะๆว่าถ้าใจเยอะนะวิ่งเร็วกว่านี้
ๆหายใจลึก ใช่
ไม่ฉันต้องลอง